Hello girls, hello boys, how are you? I'm teacher สุธีรา เย็นฉ่ำ สวัสดีค่ะ สาวน้อยหนุ่มน้อยทั้งหลาย สบายดีไหมเอ่ย วันนี้เราทวนเสียง F กันก่อนนะคะ F ให้เสียงเฟ F ให้เสียงเฟ เสียงแรกค่ะ face face father father flower flower fire fire fly fly เราก็ลองมาฝึกลิ้นกันนะคะ แบ่งเป็น3ช่วงนะคะ3สีด้วยกัน ช่วงแรกสีดำ ช่วงที่2สีแดง ช่วงที่3สีน้ำเงินค่ะ ฝึกช่วงแรกก่อนนะคะ a fly a fly ช่วงที่2ค่ะ flies flies ช่วงที่3 far away far away ลองออกเสียงนะคะ A fly flies far away. A fly flies far away. นี่เราก็ออกพยายามออกให้มันติดๆกันนะคะ Fly flies far away. A fly flies far away. เจ้าแมลงบินไปไกลแสนไกลเลย นี่เราก็วันนี้เรียนเสียงอะไรกันดีเอ่ย G ค่ะ G ให้เสียงเกอะค่ะ G ให้เสียงเกอะค่ะ G ให้เสียงเกอะนะคะ G ให้เสียงเกอะ ลองดูคำศัพท์นะคะ golf golf gold gold game game grass grass good at good at ลองดูนะคะ รูปภาพตรงกับคำศัพท์คำไหนเอ่ย ไม่ใช่ไปก่อนนะคะ golf ไปแล้วค่ะ grass gold game เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ good at นั่นเองนะคะ good at แปลว่า เก่งค่ะ เก่งเลยค่ะ อย่างเช่น you are good at English. You are good at English. คุณน่ะเก่งภาษาอังกฤษนะ ค่ะ ทีนี้เรามาดูเนื้อเรื่องกันเลยนะคะ ดูจบแล้วจะได้ตั้งชื่อเรื่องได้ ด้านซ้ายมือก่อนนะคะ ข้อความด้านซ้ายมือก่อน He is George, 3 years old. He is George, 3 years old. เขาชื่อจอร์จอายุ3ขวบ He likes playing golf. He likes playing golf. เขาชอบเล่นกอล์ฟค่ะ3ขวบเล่นกอล์ฟแล้วนะคะ He is George, 3 years old. He likes playing golf. He likes playing golf. ค่ะ ดูข้อความสีเขียวก่อนนะคะ He is good at playing golf. He is good at playing golf. I like Tiger Woods. I like Tiger Woods. He is good at playing golf. He is good at playing golf. I like Tiger Woods. เขาเก่งกอล์ฟฉันชอบไทเกอร์วูดเขาเก่งเล่นกอล์ฟฉันชอบไทเกอร์วูดเวลาเราจะทำอะไรก็แล้วแต่ มันต้องมีแรงบันดาลใจใช่ไหมคะ นั้นจอร์จเนี่ยเขาก็มีแรงบันดาลใจจากไทเกอร์วูดนั่นเอง เพราะไทเกอร์วูดเขาเล่นกอล์ฟเก่งมาก ดูจากรูปภาพนะคะนายทรัมป์กำลังมอบเหรียญอันทรงเกียรติให้กับไทเกอร์วูดนายทรัมป์เป็นใครเอ่ย คุ้นหน้าไหมคะ ทรัมป์ก็คือนายกรัฐมนตรีของประเทศสหรัฐอเมริกานั่นเอง เหรียญที่มอบให้ชื่อเหรียญว่า Presidential Medal of Freedom Presidential Medal of Freedom เป็นเหรียญที่มอบให้แก่บุคคลที่ทำประโยชน์ทำคุณความดี สร้างความมั่นคงอุทิศตนให้กับประเทศสหรัฐอเมริกา เหรียญนี้ไม่จำกัดนะคะว่าต้องเป็นชาวอเมริกันเท่านั้นใครก็ได้ค่ะ ถ้าสามารถสร้างความมั่นคงชื่อเสียงให้กับประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะ กับคลิปเสียง G ค่ะ G ให้เสียงเกะค่ะ G ให้เสียงเกะอย่าลืมทบทวนคำศัพท์นะคะสำหรับวันนี้ Goodbye ค่ะ